พี่นุชคะกล้วยไม้ของน้องเนี่ยมันถอดใบมันแก้ผ้าหมดเลย ไม่รู้จะทำอย่างไงดี วันนี้นะคะพี่นุชจะมาเล่าให้ฟังนะคะ สาเหตุที่กล้วยไม้ถอดใบ หรือ ภาษากล้วยไม้เขาจะเรียกกันว่ามันแก้ผ้าโอ้โหเราจะทำยังไงกันดีคะ พี่นุชมาเล่าสาเหตุสั้นๆเลยนะคะ2ข้อวันนี้ ข้อที่1ก็คือมันเป็นโรคค่ะกล้วยไม้ที่ไม่แข็งแรงและสมบูรณ์เนี่ยเพียงพอเนี่ยเขาจะเป็นโรคโดยเฉพาะโรคเชื้อราชนิดหนึ่งที่เรียกว่าโรคปื้นเหลืองนะคะเมื่อเป็นแล้วนะคะมันจะทำให้กล้วยไม้เราเนี่ยทิ้งใบถอดใบนะคะโดยเฉพาะใบล่างนะคะและข้อที่2ก็คือฤดูกาลนะคะถ้าเกิดมันไม่ได้เป็นโรคแล้วนะคะแล้วมันมาช่วงสู่ฤดูหนาวแบบนี้นะคะมันก็เกิดจากความชื้นนะคะในอากาศนะโดยเฉพาะหน้าหนาวเนี่ยความชื้นเขาไม่เพียงพอนะคะ สวนทางกับกล้วยไม้นะคะกล้วยไม้เนี่ยเขาเป็น ต้นไม้ที่ชอบความชื้นสูงนะคะและข้อที่2นะคะ ก็คือเรื่องของ ความเย็นกล้วยไม้เนี่ยหรือต้นไม้ทุกชนิดนะคะช่วงฤดูหนาวเนี่ยอากาศเย็นนะคะ เขาจะชะงักการเจริญเติบโตนะคะและก็ช่วงนี้พออากาศเย็นๆเนี่ยเขาก็มักจะเซฟตัวเองนะคะโดยการทิ้งใบล่างค่ะและข้อที่3นะคะลมที่แรงนะคะโดยเฉพาะในหน้าหนาวเนี่ยมันจะทำให้ต้นไม้เราแห้งเปรียบเสมือนคนก็คือผิวแห้งมันก็จะไม่สวยงามนะคะเหมือนกับในฤดูอื่นๆนะคะ น้องๆก็ทราบสาเหตุแล้วใช่ไหมคะว่าสาเหตุเขาเกิดจากอะไรเราก็มาดูวิธีการแก้เลยค่ะพี่นุชบอกให้ว่ามันมีการป้องกันนะคะการป้องกันข้อแรกก็คือเราจะต้องดูแลนะคะให้ลำต้นเขาเนี่ยแข็งแรงสมบูรณ์เอ้าแล้วจะดูยังไงล่ะคะพี่นุชให้มันแข็งแรงสมบูรณ์ ก็ด้วยการที่เราให้ปุ๋ยเขานะคะทุกสัปดาห์เปรียบเสมือนคนที่ต้องกินอาหารนะคะไม่ใช่เฉพาะว่าอาหารที่เป็นอาหารหลักอย่างเดียวมันจะต้องมีพวกอาหารเสริมพวกวิตามินนะคะกล้วยไม้เป็นแบบนั้นเลยนะคะนอกจากต้องการธาตุอาหารหลักมันก็ยังต้องการธาตุอาหารรองและก็ธาตุอาหารเสริมนะคะเราต้องให้เขาแบบครบถ้วนอย่างนี้เลยนะคะค่ะแล้วก็ข้อที่2นะคะเราก็จะต้องมาดูแลของเขาเกี่ยวกับเรื่องน้ำค่ะในช่วงฤดูหนาวเนี่ยที่จะต้องดูพิเศษอีกตัวหนึ่ง คือการให้น้ำให้ปริมาณนะคะน้ำเนี่ยเราต้องดูทั้งปริมาณและก็คุณภาพด้วยปริมาณก็คือให้ที่เพียงพออย่างเช่นถ้าเกิดหน้าปกติเนี่ยเราให้เพียงแค่รอบเดียวครั้งเดียวนะคะใน1วัน ถ้าช่วงฤดูหนาวเนี่ยพี่นุชแนะนำนะคะ ควรจะเพิ่มน้ำของเขาเพิ่มอีก1เท่าตัวเลยนะคะ สมมุติว่าเราจากคือให้รอบเดียว เราก็อาจจะเพิ่มเป็น2รอบนะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดน้องๆให้ตอนเช้า อาจจะให้ตอนเย็นก็ได้นะคะ แต่พี่นุชแนะนำการให้ตอนเย็นเนี่ยอย่าให้เย็นจนเกินไปจนมืดนะคะ เดี๋ยวมันจะมีปัญหาเรื่องของเชื้อรานะคะ เข้ามารบกวนเราอีกนะคะ เพราะฉะนั้นน้องๆถ้าเกิดจะให้รอบเย็น เราควรจะให้แต่วันนิดนึงอย่างเช่นประมาณสัก 3:30 หรืออะไรอย่างเงี้ยช่วงที่อากาศที่เริ่มแดดน้อยๆแล้วนะคะ เราควรจะให้ซ้ำได้นะคะ และข้อที่3นะคะ นอกจากน้ำแล้วก็คือเรื่องของยานะคะ เราต้องมีการให้ยาเขานะคะ ช่วยในการป้องกันเชื้อโรคนะคะ การให้ยาของเขาเนี่ยก็จะต้องให้สม่ำเสมอด้วยทุกสัปดาห์นะคะ สัปดาห์ละ1ครั้งนะคะ เป็นอย่างน้อยนะคะค่ะ น้องๆก็เห็นแล้วว่ามันมีสาเหตุ มันก็ต้องมีวิธีการแก้แล้วก็ป้องกันนะคะ ถ้าเกิดน้องๆรู้อย่างนี้แล้ว เราก็เอาไปพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ เกี่ยวกับการเลี้ยงกล้วยไม้ของเรานะคะ และน้องๆจะมีความสุขนะคะ สนุกกับการเลี้ยงกล้วยไม้ค่ะค่ะ และถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจพี่นุช Pitchaon นะคะ กล้วยไม้ระดับโลกค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ